สวัสดีทุกคน ผมเล่น map นี้ครั้งแรก ผมเพิ่งเล่นครั้งแรกเมื่อเช้านี้เอง ผมเล่นวันนี้ยังไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลย มันคือ map ขโมย Brainrot เนี่ย ที่มันจะมีพวกทุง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 ซาโฮระอะไรพวกนั้นน่ะ ผมคือผู้เล่นใหม่ และผมมีภารกิจให้ตัวเอง นั่นก็คือทำยังไงก็ได้ให้ผมขโมย ขโมยอะไรนะ Brainrot จากจากแบบผู้เล่นในเซิร์ฟอะได้หนึ่งตัว ผมผู้เล่นใหม่แบบผู้เล่นใหม่เลย ดูดิ ผมเข้ามามีคนอยู่สามคน และนี่คือคนที่เราจะมาขโมยด้วย มาเลย ดูดิ ตัวละครผมมีแค่สามตัวเอง เงินทั้งตัวก็มีแค่หนึ่งพันกว่าบาท ผมยังต้องฟาร์มอีก เอ้ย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 บ้านเปิด บ้านเปิด ทุกคน บ้านเปิด มันมันขโมยไงอะ นี่เหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมโดน เฮ้ย ผมโดนไหม ผมจะโดนตีไหม ผมจะโดนตีไหม ผมจะโดนตีไหมทุกคน ทุกคน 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 ทุกคนดู ดู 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 เฮ้ย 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 ได้แล้วออก ได้แล้วออก ได้แล้วออกอ่าฮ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 ่าเฮ้ย ผมได้แล้ว วันนี้ผมกะจะมาทำคอนเทนต์ แล้วผมได้เลยเมื่อกี้อะ ได้ปุ๊บออกปั๊บ ทุกคน เดี๋ยวผม ผมเข้าใหม่นะ ผมเข้าใหม่ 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 โคตรจะดีใจ ดูดิ ดูดิ แชมเปญนี่ ระดับ mythic ด้วย เฮ้ย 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 โห รวยเลย รวยเลยนะเนี่ย รวยเลย เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปขโมยบ้านฝั่งตรงข้ามอีก บ้านไหนกรงเปิดนะเดี๋ยวผมจะไปบ้านนั้นนะ เฮ้ยอะไรครับเนี่ยเพิ่งเข้ามาก็ได้เลย ดูดิ ดูดิ รวย จากผู้เล่นใหม่กลายเป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืน เดี๋ยวผมไปซื้อไปช้อปปิ้งก่อน ขอตีหน่อยจ้ะน้อง น้องพี่ขอตีน้องหน่อยเลย นี่ไง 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 เออเออเออสักตัวไหม สักตัวไหม สักตัวไหม โอ้ เขาตีเราอ่ะ เขาตีเรา ออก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  ผมกลัวบ้านผมพัง ผมกลัวบ้านผมพัง <laughs> วิธี วิธีเล่นแบบโคตรกวนส้นตีนเพื่อนอะ <laughs> ไม่เว้ย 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 toxic เว้ย ไม่ได้ก็ออกครับ ไม่ได้ก็ออกครับ มีบ้านไหนอีก ผมจะมาขโมยบ้านฝั่งตรงข้าม นี่เหรอ นี่เหรอ นี่ นี่ไหม เฮ้ย เฮ้ย ออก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  ไม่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  <laughs> จุก เฮ้ย นี่ไงวิธีนี้ วิธีนี้ เราจะมาขโมยอีก ตอนนี้ภารกิจผมสำเร็จแล้วนะเว้ยเนี่ย ผมขโมยเจ้าตัวนี้ได้ ไงเนี่ย โอริกูดีนา โอ้ อ่านก็ยากเหลือเกิน ไอ้ภาษาเนี่ย ผมต้องอยากได้อีกตัว คือเรากะไม่ซื้อเองนะ เรากะขโมยอย่างเดียว หลังนี้มี มีคนอยู่ไม่เอาดีกว่า ไม่เอา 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 เราจะไปขโมยคนที่ไม่มีฐาน เรามีเงินหลายบาทแล้วนี่ เดี๋ยวเราซื้อมาตุนทรัพยากรเนาะ มันเหมือนแบบคล้ายๆ simulator เออ อืม อุ้ยอะไรอะไฟอะไรเนี่ยอ๋อ เฮ้ยยี่สิบห้าบาท ขอซื้อหน่อยเร็วยี่สิบห้าบาท อันนี้ฐานฐานเปล่าเดี๋ยวนึกว่ามีคน เขาไม่ออกมาจากฐานเลยอะอันนี้ฐานของคุณฐานของเราเหลืออีกกี่วิสี่สิบวิ ทุกคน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 ฮึบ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  <laughs> ได้แล้วเว้ย ได้ได้แล้วได้แล้ว ซื้อ เฮ้ยห้าสิบเคไม่พอไม่พอ จะเอาอีกอะ ห้าสิบเคอ่ะห้าสิบเคแล้วไหนวะตัวห้าสิบเค อ่ะซื้อ มาเลยเช็คกาลากราบะ <laughs> หัวร้อนมันหัวร้อนแน่เลยมันหัวร้อนแน่ๆนี่งานเราเนี่ยเล่นแป๊บเดียวเองมีเงินอย่างเยอะ คนไหนจะขโมยเราเราก็ออก ทำนิสัยทำนิสัยแบบส้นตีนใส่ F F คือใคร เฮ้ย เฮ้ยอะไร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  อะไรอะ อะไรอะเราอะอะไรอะ ผมไปหาขโมยของเพื่อนอีกดีกว่าสนุก สนุกตรงได้ขโมยนี่แหละโอ้บ้านหลังนี้อยู่โคตรไกล ฮันแน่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  นี่ไง ขอตีทีหนึ่ง ไม่เอาดีกว่ามันเหลี่ยมอะ มันเหลี่ยมอะมันเหลี่ยมมันเหลี่ยมมันเหลี่ยม ผมหาซื้ออีกดีกว่ามีอีกไหมอะตอนนี้เราได้สองตัวแล้วใช่ไหมเราขโมยเพื่อนได้สองตัวแล้วโคตรเกรียนอะ โคตรเกรียนอุ้ยผ่านผ่านของคุณ อ่ะอ่ะ มันมีหลายตัวผมเอ้ยเอ้ยเอ้ยทุกคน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  ทำไมมันเออเออผมอันนี้ไม่ได้อะเขาน่าจะใส่บั๊กอะไรสักอย่างนะ ผมเพิ่งเล่นไงผมไม่รู้ไง เพิ่งเล่นเพิ่งเล่นจริงๆอุปกรณ์ก็เติมมานิดๆหน่อยๆแต่ว่าเรามีวิ่งเร็วนะ นี่ดูดิฐานเป็นอะไรก็ไม่รู้อะมันแบบกระพริบกระพริบอะ คนนี้เหรอ นี่อะตีไปทีหนึ่ง ตีไปทีหนึ่ง ตบไปทีหนึ่ง วิ่ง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 ไม่เว้ยไม่เว้ยเฮ้ยฐานเราเปิดฐานเราเปิดเดี๋ยวตัวเดี๋ยวตัวเราหาย แต่ว่าเราเราก็ขโมยได้นะขโมยได้ตัวหนึ่งอะ โคตรเกรียนเลยขโมยแล้วออกขโมยแล้วออก ซื้อสักตัวแหละละกันตัวไหนแพงๆมั่งขอซื้อหน่อยสิตอนนี้เรามีอยู่เออสองแสนสี่เค อันนี้ห้าเคอู้หลัก เอ็ม เลยเหรอไม่มีว่ะ อันนี้แล้วกัน โมลาโลลีโลลีโลลี ไม่มีไม่มีเงินซื้อตัวแพงว่ะ เดี๋ยวต้องรอเก็บตังค์มีเงินซื้อตัวแพง มีบ้านหลังไหนเปิดบ้างอะอยากได้ อุ้ยอะไรตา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 ซาฮูระ ขอซื้อต่อหน่อยสิ นี่ กำลังเลยเราตัดกำลังเขา <laughs> ชอบชอบชอบ อยู่ดีก็ได้ตัวมา แล้วไปไล่ตีเพื่อนทำไมไล่ตีเพื่อน นี่ นี่ โอ้ยตีไม่โดนสักทีผมอยากได้เมนูแอดมินว่ะ เศร้าใจนี่ถ้าได้เมนูแอดมินอะ อะไรอะไรอะไร อะไรจะสู้เหรอเบสบอลธรรมดาจะสู้ไหมล่ะฮะ เบสบอลธรรมดา มีอีกไหมอยากขโมย อยากขโมย ไม่ขโมยละเรา หาซื้อเลยดีกว่า อย่างแรกเลยเราต้องเน้นปริมาณใช่ไหม ของฉันจ้า ของฉันจ้าของฉันจ้าของฉันจ้า ไล่ไปตีไล่ไปตีของฉันจ้าของฉันจ้า <laughs> แกล้งเกลียนคนแกล้งเกลียนผู้เล่นใหม่จากผู้เล่นใหม่เฮ้ยทุกคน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  ทุกคน คือไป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 ผมได้ผมได้ผมได้โอ้แล้วฐานของผมอยู่ตั้งไกลอ่ะได้ถึงไหมถึงไหมถึงไหมตอนนี้เขากำลังไล่ตีผมอยู่ใช่ไหมใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าได้เอ๊ะเฮ้เฮ้เฮ้ สะใจเว้ย ได้ของคนอื่นแล้วสะใจ เอาอีกได้ไหมเอาอีกได้ไหม มันมีตัวกาเล็กติกด้วยไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไร <laughs> โอ้ยฐานเราฐานเราฐานเรา ไม่ไม่ดีนะไม่ดีนะ เราน่าจะเอาตัวแบบกาเล็กติกมาเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้มองภารกิจของผมก็คือเจอตัวไหนโหดผมก็จิ้มจิ้มมาเลย ก็ต้องมีพื้นที่มากขึ้นอ่ะมันจะมีพื้นที่มากขึ้นยังไงมันต้องอัพฐานเหรอ เฮ้ยเรายังเล่นไม่เป็นเราค่อยว่ากัน ค่อยว่ากันค่อยว่ากัน <laughs> อย่างจี้เลยไหน ไหนอีกอ่ะ ไหนอีกอ่ะ มันตัวมันเต็มแล้วอ่ะผมไล่เกลียนคนอื่นไม่ได้แหละ เฮ้ย ทำไรจ๊ะ <laughs> อืมน่าจะพอแค่นี้แหละนะทุกคนนะ อี พี นี้ ไว้เจอกัน อี พี หน้าดีกว่า อี พี นี้เราเราเล่นโอ้ย อี พี นี้เราเล่นสนุกมากแล้วไว้เจอกัน อี พี หน้า อี พี นี้สวัสดีจ้า